รู้สึกว่าเราใช้แล้วไม่แพ้ ยกขึ้นมาอย่างนี้ก็แอบเขินนะทุกคนลองหลายวิธีแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ผลอะไรเนี่ย คลิปนี้โคตรจะเร็วไม่ออยสลับสลับกันไป ใช้หลังจากที่รักแร้เราไหม้อะทุกคน ฮัลโหลทุกคนมาเจอกับตาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งสองอาทิตย์เลยเดี๋ยว สองอาทิตย์เลยทุกคน เนื่องจากว่าช่วงนี้เราก็คือ เข้ามาทำงานประจำของเราแล้วนั่นเอง อาจจะมาแชร์ทริคของเราในช่วงนี้เนื่องจากว่ารอบล่าสุดนะทุกคนเรามีการไปเลเซอร์ขนรักแร้ของเรานะ แล้วแบบพี่ๆเขาก็จะ feel แบบบางทีเขาก็จะมีแนะนำทำนู่นทำนี่ใช่ไหม แต่แบบพอพี่ๆเขาแบบเห็นรักแร้เราอะสิ่งที่พี่ๆเขาบอกคือรักแร้เราเนียนมาก พอเนียนมากแล้วก็เลยไม่รู้ว่าควรจะแนะนำอะไรนอกจากในส่วนของการเลเซอร์ขนรักแร้ให้กับเรา คือ ยกขึ้นมาอย่างนี้ก็แอบเขินนะทุกคน คือช่วงนี้ไม่ค่อยได้คิดคอนเทนต์อะไรมากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าเราก็แบบว่านึกถึงไอ้ตัวคอนเทนต์เนี้ยมานานหลายรอบแล้ว แล้วก็แบบว่า เออไหนๆก็ไอ้นี่แล้วก็มาแชร์ในส่วนนี้ละกัน เผื่อแบบบางคนเขาแบบว่าไม่รู้วิธีหรือว่าบางคนไปเจอแบบหลายวิธีไปลองหลายวิธีแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ผลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆไปลองทำเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราทำมันนานมากๆ โดยที่เราไม่ได้โฟกัสเลยว่าต้องเห็นระยะผลเนี่ยมันแบบสามวันสี่วันห้าวันหกวันเจ็ดวัน แต่มันเป็นสิ่งที่เราแบบทำมาเรื่อยๆมาตลอดจนมันแบบเหมือนกลายเป็นนิสัยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราแบบใช้ในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว ซึ่งพอทำออกมาแล้ว แล้วเราได้รับคำชมเนี่ย แล้วก็เลยรู้สึกว่า ควรต้องแชร์บ้างแหละอะไรเงี้ย ซึ่งเนี่ย เอาจริงๆนะส่วนตัวเราก็ยังแอบคิดว่าแบบรักแร้เราก็อาจจะไม่ได้เนียนขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าพี่ๆคลินิกเขาเป็นคนเคลมมาเองนะว่า รักแร้ของเราคือเนียนมาก เราก็เลยแบบเออเพราะว่ามาอย่างนั้นก็ขอแชร์เทคนิคที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เดี๋ยวเราจะมาบอกแต่ละอย่างก่อนเนาะว่าเราใช้วิธีไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบไม่ลืมนะ เหมือนเราบางทีเราก็ลืมแต่ว่า ถ้าเราไม่ลืมเราก็จะทำนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการเช็ดทำความสะอาดรักแร้ของเรานั่นเองนะคะทุกคน ฟีลแบบเช็ดเอาพวกอ่าโลองโลออนที่เราทาไปนะออกไปนะคะ cleansing ที่เราใช้ก็จะเป็นในส่วนของมิซูมิในการใช้ แต่จริงๆมันมีของที่เป็นของมันเองนะ เพื่อนๆไปหาซื้อได้ เพราะว่าเราเคยใช้ของ Q-Paste เหมือนกัน ถ้าเราจำไม่ผิดของ Q-Paste ที่มันเป็น box set เนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบเออใช้ไปก็ไม่ได้มีผลอะไรแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับรักแร้เรา แต่ถ้าแบบสมมุติเพื่อนๆใช้แล้วแบบมีปัญหาอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องไปใช้ที่มันเกี่ยวกับใต้วงแขนของเพื่อนๆแบบจริงๆจังๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนแรกที่เราแนะนำนั่นเองนะ ซึ่งถ้าสมมุติแบบ มันเป็นขั้นตอนแรกจริง แต่ว่าเราไม่ fix ในขั้นตอนเนี้ย เพราะว่าเราก็พูดตามตรงเลยว่าบางทีเราก็ทำบางทีเราก็ไม่ได้ทำในส่วนนี้ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการ cleansing ทำความสะอาดที่เป็นการใช้พวกสบู่อะไรอย่างงี้เนาะก็ใช้ตัวที่มันแบบถูกกับผิวเราพยายามหลีกเลี่ยงสบู่เนาะที่แบบว่ามีน้ำหงน้ำหอมอะไรเงี้ยเอามาทาแล้วแบบมาทำความสะอาดรักแร้เราอาจจะทาในช่วงอื่นได้แบบทำความสะอาดถูถูไปช่วงอื่นได้ แต่ว่าช่วงรักแร้เราอาจจะควรเว้นไว้แล้วก็ใช้เป็นแบบครีมอาบน้ำปกติ ใช้เป็นครีมอาบน้ำเด็กก็ดีนะ เพราะเรารู้สึกว่าครีมอาบน้ำเด็กอ่ะค่อนข้างจะให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ อันนี้ส่วนตัวเราคิดว่าอย่างนั้นนะส่วนถัดมาเราจะใช้เป็นสารส้มนั่นเองนะทุกคน ชึ่งชึ่งเลยนะ <laughs> ซึ่งสารส้มเนี่ยใช้เป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ส่วนตัวเราก็ซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นแบบตัวที่อยู่ในพวกโลตัสอะไรอย่างนี้แหละ คือเราเอาแบรนด์ออกไปแล้วอ่ะ sorry นะทุกคน ก็ดูดิ คือใช้มาครึ่งครึ่งหนึ่งแล้วอะเห็นปะ เออ ก็ถือว่าใช้มาแบบนานมากนะ เรารู้สึกว่านอกจากจะช่วยทำให้ผิวของเรามันมีความเนียนใช่ไหมทุกคน ยังช่วยเรื่องกลิ่นได้ในระดับหนึ่งนะ พูดเร็วมาก คลิปนี้โคตรจะเร็วว่าเถอะ อ่ะ ส่วนถัดมานะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ ซึ่งจะใช้เป็นตัว Baby Oil ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดก็ได้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราขึ้นในส่วนของตัวที่เราใช้ให้นั่นเองตรงนี้ บางทีเราลืมเนาะว่าเราจะใช้เป็นตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นใช่ไหมเราก็จะใช้เป็นตัว Baby Oil สลับสลับกันไป ซึ่งมันสามารถใช้สลับกันได้แล้วเพื่อนๆจะใช้นะคะ เราก็จะแนะนำว่าแบบไอ้พวกเนี้ย แนะนำให้ใช้ตอนที่ผิวของเรายังมีน้ำเกาะผิวอยู่นะทุกคน มันจะทำให้หลังจากที่เราใช้อ่ะ แล้วพอเราใช้ไปเสร็จอ่ะ มันจะไม่มีความเหนอะหนะที่ผิวเรา อันนี้นะ ในความรู้สึกของเรา หลังจากช่วงกลางคืนนะคะ เราจะใช้เป็นตัวครีมตัวนี้นั่นเอง จริงๆเราเพิ่งมาใช้หลังจากที่รักแร้เราไหม้อะทุกคน แล้วเรารู้สึกว่าค่อนข้างจะช่วยเราได้หนักมาก แล้วคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว ก็คือตัวนี้ เราใช้ไม่นานเลยนะทุกคน ตอนแรกแบบเราไม่ได้นึกถึงนึกถึงตัวเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่รักแร้เรามันมีความแบบไหม้มากอะ เราก็เลยแบบลองซื้อมาใช้ เพราะเห็นเขาบอกว่าใช้กับรักแร้ได้ นี่ ดูดิ เห็นปะ มัน มันยังแบบยังเยอะอยู่เลย เพราะว่าเราเพิ่งใช้ได้ไม่นาน แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าหลังจากที่ใช้ไปคือมันใช้แล้วได้ผลมาก แบบมากๆ เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วไม่แพ้อะ เออ ตัวเนี้ย จริงๆตัวนี้นอกจากใช้ที่รักแร้ก็คือเราแบบบางทีก็มาใช้ที่ข้อศอกใช้ที่หัวเข่าอะไรอย่างงี้นั่นเองนะทุกคน ถือว่าดีนะ ลองไปใช้กันดูนะคะ อันเนี้ยจะเป็นช่วงกลางคืนที่เราใช้นั่นเองนะทุกคน และไม่ใช่อะไรตอนนี้ก็คือแบบเริ่มจะล้ามากๆแล้วนะคะ เลยจะรีบพูดให้เพื่อนๆนะคะ ฟังแล้วก็จะไปหลับปุ๋ยแล้วจ้ะทุกคน เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆ <laughs> คือเป็น YouTube ที่ทำคลิปสั้น คลิปสั้น เป็น YouTube ที่เรารู้สึกว่าคลิปแบบน่าจะแบบพูดสั้นแบบน้อยมาก เพราะว่าง่วงมาก แต่อยากมาแชร์เอาตรงๆ อ่ะ ตัวสุดท้ายนะคะ แนะนำตัวนี้จ้า twelve Plus นั่นเองนะคะ รู้สึกตัวนี้เหมือนจะเพิ่งออกมาใหม่นะ เพราะว่าเราเคยใช้ตัวก่อนหน้าเป็นสีชมพูอะไรเงี้ย อันนี้เพิ่งมาใหม่จะบอกว่ากลิ่นดีมาก กลิ่นไม่แรงเลย
ประมาณนี้
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย